สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะฮะ ศุกร์สุดท้ายของเดือน เดือนแรกผ่านไปแล้ว แต่ว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ของพี่น้องเชื้อสายจีนนะครับ เอ่อ ก็ปีนี้คงจะเป็นปีที่ดีสำหรับการลงทุนของหลายๆท่านนะครับ ก็ดูแนวโน้มก็น่าจะดีมั้งฮะ ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สี่ สัปดาห์ ห้า สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลุ้นเล็กๆนะฮะ ว่าวันนี้จะ rebound กลับขึ้นไปได้ไหม ถ้าปิดบวกติดต่อกัน หก สัปดาห์หล่อทีเดียวสำหรับทองคำนะครับ ปิดตลาดเมื่อวานนี้เนี่ยมีแรงขายทำกำไรกลับออกมานะครับ ราคาก็เลยอ่อนตัวลงไป ไม่ใช่อ่อนตัวละ ว่าปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงทีเดียว เอ่อ เรียกว่าที่บวกขึ้นมาเมื่อ คืนวันก่อนก็เอาคืนไปแทบทั้งหมดเลยเมื่อคืนนี้นะครับ เอ่อ ปิดลดลงไปเนี่ย ยี่สิบห้า เหรียญ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม เหรียญนะฮะ ส่วนราคาโลหะเงินนี่ลดลงไป ห้าสิบห้า เซนต์ ปิดตลาด สิบเก้า เหรียญกับอีก สิบสี่ เซนต์นะครับ เอ่อ ก็มีการประเมินนะครับว่าราคาทองเนี่ยที่จะปรับตัวลงไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรหลังจากที่เฟดลด คิว อี แล้วทองกลับขึ้นนะฮะ ก็ดูจะมึนๆ ดูจะขัดแย้งกันอยู่นะครับ เพราะพอลด คิว อี ปุ๊บกลับกลายเป็นทองขึ้น เอาแล้วเมื่อวานนี้ทำไมอยู่ๆลงล่ะอะไรอย่างเนี้ย ผม มองว่าถ้าเอาจากเนื้อข่าวนะครับ เขาก็คงจะหาหาเหตุไปใส่ผลละว่าทองลงเพราะอะไร แต่สำหรับผมผม เอาง่ายๆเลยล่ะ ผมมองว่าเป็นแรงขายทำกำไร เพราะว่า ซื้อซื้อขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ พอราคาไหลลงไปเมื่อวานนี้พอไหลลงไปเยอะๆก็มีคนซื้อกลับเข้ามาก็แน่นอนนะฮะว่ามีกำไรแล้วก็ขายอย่างที่เรียนนะฮะเมื่อวานนี้ว่าถ้ามีกำไรก็ เอาสตังค์ไป เที่ยวตรุษจีนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจน แต่ถ้าหากว่าจะไปดูจาก ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยมีการ รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ จี ดี พี ไตรมาสที่สี่ ปรากฏว่าขยายตัวขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่าคาดนะจริงๆแล้ว แล้วถ้าหากว่าเทียบกับไตรมาสที่สามเนี่ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ขยายตัวลดลงจากไตรมาสสาม เอ่อ เพียงแต่ว่าถ้าไปดูในไส้ในของตัว จี ดี พี เนี่ยปรากฏว่า เป็น ผลมาจากการบริโภคในประเทศที่ขยายตัวสูงสุดในรอบ สาม ปีทีเดียว การส่งออกขยายตัวขึ้นสูงสุดนะครับ ตั้งแต่ไตรมาสสี่ของปี ห้าสาม ก็ดูดีนะครับ ตรงนี้ก็ ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นประเด็นหนึ่งละที่ทำให้ นักลงทุนมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะดูดีขึ้น เพราะว่ามาฟื้นตัวขึ้นมา เพราะว่าเรื่องของการบริโภคในประเทศ เพราะเป็นตัวแปรหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสหรัฐแม้ว่าการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยที่มีการ shutdown แบงก์ไม่ใช่แบงก์ shutdown หน่วยงานราชการของของสหรัฐเนี่ยมีการปิดหน่วยงานราชการไปอย่างที่เราทราบกันในช่วงตั้งแต่ เดือนเก้าเดือนสิบของปีที่แล้วจริงๆอย่างที่ผมเคยเรียนนะว่าประเทศไทยกับสหรัฐนี่ฮวงจุ้ยคล้ายๆกันอยู่ตรงกันข้ามกันถ้าดูจากแผนที่โลกเนี่ยเพราะงั้นบ้านเราเกิดอะไรบ้านเขาก็เกิดด้วยสงสัยน่าจะมีม็อบไปไล่โอบามาบ้างมั้งฮะ นอกเรื่องนะครับอันนี้ ส่วนรายงานตัวเลข ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะครับก็ปรากฏว่าอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน รายนะครับก็เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายแล้วก็มากกว่าผลสำรวจด้วยเหมือนกันแต่ทองก็กลับลงอันนี้ก็พยายามหาสาเหตุกันอีกเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าถ้าเราไปดูค่าเฉลี่ยของผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมจนมาถึงสิ้นสุดวันที่ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นแค่เจ็ดร้อยห้าสิบรายเท่านั้นเองก็สะท้อนว่าตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งอยู่ ผมผมถึงเรียนเลยว่าว่าถ้าดูจากเนื้อข่าวนะวันนี้ถ้าเกิดเปิด Aspen เปิด Reuters เปิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็พยายามจะหาเนื้อข่าวมาว่าเป็นเพราะอันนั้นเป็นเพราะอันนี้ทองเลยลงมาจริงๆถ้ามาดูตัวเลขเพียวๆเอ้ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นนี่แถมแย่กว่าที่คาดด้วยซ้ำไปก็ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าหาเหตุนะเออหาผลมาหาเหตุมาใส่ผลนั่นแหละครับแต่ถ้าถามมุมมองของผมเนี่ยผมก็ยังมองว่าแรงขายทำกำไรครับเพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วก็น่าจะเริ่มมีการขายทำกำไรกลับออกมาตลาดหุ้นสหรัฐลงมาหลายวันก็ rebound กลับเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเยอะนะครับเมื่อวานนี้ก็แข็งค่าเป๊ะขึ้นมาเลยวันนี้ก็คงจะทำให้ ทองในประเทศเนี่ย ลงไม่เยอะเพราะดอลลาร์แข็งบาทก็อ่อนนะเพราะบาทอ่อนทองในประเทศก็คงจะลงไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ตรงนี้ฮะผมเลยมองว่ายังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ชัดเจนมากนักนะครับเลยมองว่าเป็นเรื่องของเอ่อการซื้อการขายทำกำไรเท่านั้นเองตลาดหุ้นลงมาเยอะก็ซื้อกลับทองขึ้นมาเยอะก็ขายทำกำไรสัปดาห์หน้าก็คงจะเป็นเรื่องของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเรื่องของเอ่อเข้าใจว่าจะมี ตัวเลขการจ้างงานนะครับของสหรัฐก็เดี๋ยวรอดูกรุงเทพธุรกิจ สิบเอ็ดโมงแล้วกันพี่เก๋คงจะมาให้ข้อมูลนะครับว่าสัปดาห์หน้ามีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นในมุมมองของทองคำณขณะนี้เนี่ยผมยังเรียนว่าราคาปรับตัวลงมานะครับหลุดแนวรับแรกหนึ่งสองห้าศูนย์แล้วก็ลงมาที่แนวรับที่สอง หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ที่เรียนในเมื่อวานนี้แล้วก็เริ่ม rebound กลับก็เทคนิคก็ยัง ยังโอเคนะผมว่ายังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าเริ่มไม่ค่อยสวยเริ่มดูมีสัญญาณเตือนเล็กๆว่าอาจจะมีการปรับตัวลงต่อเพียงแต่ว่าในเมื่อเราเป็นนักเก็งกำไรและในเมื่อเราขายไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็ น่าสนใจละระดับราคานี้ที่จะซื้อเก็งกำไรหน่อยเพราะว่าจุด stop loss เนี่ยผมมองว่าหนึ่งสองสามศูนย์เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยอาจจะลงไปลึกในทางเทคนิคนะครับเลยมองว่าตรงนี้เนี่ย ราคาทองสัก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ต้นๆเนี่ยมันหาจุด stop loss แค่สิบเหรียญเท่านั้นเองก็ น่าสนใจนะซื้อเก็งกำไรตรงนี้แล้วหลุดตรงนั้นก็ค่อยไปขายทิ้งหรือไม่ถ้าท่านจะซื้อทองแท่งตรงนี้แล้วหลุด หนึ่งพันสาม พันสอง สามศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก็ short future ซะนะครับส่วนท่านที่เทรดตัว ฟิวเจอร์ของทองคำเนี่ยก็ก็ยังเรียนเหมือนเมื่อวานนะครับว่ามีกำไรก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วก็มารอซื้อหนึ่งสองห้าศูนย์หลุดลงมาหนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เริ่ม rebound กลับนะครับก็ยังมองเหมือนเดิมว่าวันนี้ถ้าหากว่าไหลลงมาหนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ก็ ทยอยเปิดสถานะซื้อเก็งกำไร แล้วถ้าหากว่าหลุดจุด stop loss หนึ่งสองสามศูนย์ บวกลบนิดหน่อยก็ได้ ตั้งเป็น หนึ่งสอง หนึ่งสองสองห้า หนึ่งสองสามศูนย์ ก็ได้ ถ้าหลุดตรงนั้นก็ cut loss ออกไปก่อน แล้วก็ไปรอรับอีกทีหนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเลยนะครับ ส่วนตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลงมาตาม ตลาดหุ้นต่างประเทศ ประเด็นการเมืองยังกดดันการลงทุนอยู่นะครับ แต่ว่ามีการ รายงานผลประกอบการของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทตัวปูนมีจ่ายปันผลด้วย ก็ก็ rebound กลับขึ้นมา นี่มี single stock ให้เล่นนะครับ แต่สภาพคล่องมีหรือเปล่าต้องไปต้องไปดูด้วยนะครับ ถ้าสภาพคล่องไม่มีก็อันตรายนิดนึง วันนี้เข้าใจว่าตลาดหุ้นสหรัฐ rebound ตลาดหุ้นในเอเชียก็น่าจะฟื้นด้วย บ้านเราก็คงจะไม่เฉยเมยอ่ะ น่าจะขึ้นตามเพื่อนๆเขาได้นะครับ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีประเด็น การเมืองในช่วงสุดสัปดาห์ปกติแล้ว ช่วงก่อนเลือกตั้งหุ้นจะขึ้น แล้วหลังเลือกตั้งก็มีการ take ขายทำกำไรกลับออกมา แต่สำหรับปีนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น นินทานักลงทุนก่อน เมื่อวานนี้นักลงทุนท่านหนึ่งแสบมากเลยครับ ผมเดินลงบันไดไป แล้วก็ไปนักลงทุนเดินมาถาม เราก็ผมก็ตั้งใจว่าโหท่านคงจะมาถามเกี่ยวกับทองจะขึ้นหรือจะลงนะ น่าจะอย่างนั้น ปรากฏท่านถามว่า ว่าที่นี้ไปเลือกตั้งไหมแหม คำถามนี้เมื่อวานนี้มีคนไปถามนายกอภิสิทธิ์นายกอภิสิทธิ์ยังตอบไม่ได้เลย ถามผม ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ก็เรียนว่าถ้าท่านคิดว่าจะไปเลือกตั้งก็ก็ได้ ส่วนท่านที่จะโหวตโนจะโนโหวตก็เป็นสิทธิเป็นมุมมองของแต่ละท่านนะครับ ก็ดูว่าสิ่งไหนที่ท่านคิดว่าทำแล้วถูกต้องก็ก็ตามนั้นไปแล้วกันนะครับแหมถามผมตอบยากมากเลย ต้องระวังนักลงทุนท่านนี้แล้วล่ะ แสบเหลือเกินคำถามที่มาถามเมื่อวานนี้เอ่อก็เรียนว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลง เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้า rebound กลับขึ้นไปเนี่ยก็ระวังแรงขายนะครับสำหรับตัวซีรีส์ H เนี่ยแปดหกศูนย์ แปดหกห้า ตรงนั้น ควรจะระวังแรงขายได้จะมีกลับมาวันนี้ถ้าฟื้นขึ้นไปในช่วงต้นตลาดนะช่วงท้ายตลาดเนี่ยระวังแรงขายนะครับ บ่ายๆเนี่ย เข้าใจว่าจะมีการ อ่านคำวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของที่มีคนไปยื่นต่อศาลแพ่งให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนหลังจากที่ศาลเนี่ยรับเรื่องไว้แล้วนะครับว่าการประกาศกฎหมายบริหารราชการในสถานการณ์ฉุก ฉุกเฉินเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยสาเหตุหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างที่ว่ากันไปเนี่ยก็ จะตัดสินจริงๆเนี่ยก็เดือนหน้านะครับแต่ว่า ศาลท่านก็บอกว่าอาจจะมีอ่านคำตัดสินคุ้มครองฉุกเฉินก่อนไหมก็มาสักสามโมงสี่โมงผมมองว่าถ้าถ้าศาลคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยก็หมายความว่า รัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะมีสิทธิ์ที่จะมา สลายการชุมนุมเอางี้แล้วกัน พูดยากจริงเรื่องการเมือง ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสลายการชุมนุมเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ความรุนแรงคือปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับกลุ่มมวลมหานักลงทุนเออไม่ใช่ <laughs> มวลมหาประชาชนก็จะไม่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพที่ดูดีขึ้นนะครับตลาดก็อาจจะ rebound กลับขึ้นไปเพียงแต่ว่ามันยังมีมือที่สามอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เลยเรียนว่าถ้า rebound กลับขึ้นไปเนี่ยคงยังต้องขายออกไปก่อนนะครับแปดหกศูนย์ แปดหกห้าแนวต้านที่นำเรียนนะครับส่วนท่านที่เก็งกำไรจากส่วนต่างนั่นแหละครับยังเหมือนเดิมเลยเมื่อวานนี้ในชั่วโมงการซื้อขายเซ็ตห้าสิบกับตัวซีรีส์ H เนี่ยต่างกันสิบจุดปุ๊บ rebound แตะหลายๆรอบเลยนะครับในช่วงการซื้อขายเก้าจุดกว่าๆเกือบๆสิบจุดปุ๊บก็ดีดกลับผมก็ยังให้ไม้ตายไว้อยู่เหมือนเดิมแหมเป็นจันทโครบเปิดผอบเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเลยถ้าในระหว่างวันเนี่ยเกิดตัวเซ็ตห้าสิบตัวซีรีส์ H ปรับตัวลงไปนะครับแล้วก็ส่วนต่างระหว่างสิบจุดตรงนั้นน่ะขึ้นไปใกล้ๆสิบจุดหรือมากกว่าเนี่ยก็ซื้อได้นะยังเก็งกำไรเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านมีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่ส่วนต่างสิบจุด rebound กลับขึ้นมาวันนี้น่าจะขึ้นต่อได้แต่ว่าแปดหกศูนย์ แปดหกห้าปิดไปก่อนแล้วค่อยรอรับใหม่ช่วงที่มีการปรับฐานกลับลงมานะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะฮะไปดูกรุงเทพธุรกิจทีวีกันว่าพี่เก๋เธอจะมองอนาคต สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงทั้งทองคำทั้งเซ็ตห้าสิบสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็มีความสุขวันปีใหม่ของจีนวันนี้วันแรกสวัสดีครับ